สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่า ใน ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายน 2566 เนี่ย แนวโน้มฝนจะเป็นยังไงนะครับก็ล่าสุดในช่วงนี้ หลายพื้นที่ค่อนข้างจะแล้งนะครับแล้วก็บางพื้นที่ ก็มีฝนตกหนักนะครับ ต่อเนื่องมาหลายวันแล้วแล้วก็ ยังคงไม่มีแนวโน้มว่าจะหยุดนะครับฝนลักษณะปีนี้แปลกนะครับพื้นที่ที่แล้งก็แล้งไปเลยนะครับแล้วก็ พื้นที่ที่ตกก็ตกแช่อยู่งั้นหลายวันนะครับ ก็เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับว่าในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนเนี่ย แนวโน้มฝนจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะมี คาดการณ์ครับจำนวนวันฝนที่จะตกในแต่ละเดือนนะครับซึ่งเป็นข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำข้อมูลไว้ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีฝนตกประมาณกี่วันนะครับก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับในส่วนของ ตรงนี้เป็นคาดการณ์ปริมาณฝนเดือนดูเดือนกันยายนก่อนนะครับขออภัยนะครับเดือนสิงหาคมก่อนนะครับก็คือเดือนนี้นะครับ สำหรับเดือนสิงหาคมเนี่ยตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็จะมีพื้นที่หลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักนะครับโดยเฉพาะโซนนี้นะครับ ซึ่งก็จะตรงกับณช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนที่มีฝนตกชุกนะครับ แถวนี้นะครับแถวอีสานตอนบนนี้นะครับ ดูโซนนี้ก็จะเป็นบึงกาฬนครพนมสกลนครนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น อุบลราชธานีแล้วก็ อำนาจเจริญมุกดาหารบางส่วนนะครับแล้วก็ใกล้เข้ามา ก็จะฝนก็จะ ยังเยอะอยู่แต่ว่ายังน้อยกว่าริมขอบนี้นะครับนี่คือข้อมูลเดือนสิงหาคมนะครับแนวโน้มฝนในช่วง เดือนสิงหาคมก็จะเห็นว่า แต่ละพื้นที่มีฝนแตกต่างกันนะครับในส่วนของภาคเหนือนะครับก็จะเป็นโซนนี้นะครับ แถวเชียงรายแถวพะเยาแถวน่านโซนนี้ก็จะมีฝนเยอะแล้วก็ที่เหลือก็ตามชายขอบนี้นะครับ ก็จะมีฝนค่อนข้างจะเยอะแต่แกนกลางนะครับแกนกลางฝนจะน้อย โดยเฉพาะในโซนของภาคกลางและภาคอีสานนะครับ ซึ่งก็จะตรงกับที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ตรงอยู่ที่เป็นณปัจจุบันซึ่งจะเห็นว่ามีปริมาณฝนค่อนข้างจะน้อยนะครับในช่วงรอบนี้ ก็กลายเป็นพื้นที่ที่ฝนน้อยนะครับ แล้วก็ในโซนของตะวันออกก็จะเป็นแถวจันทบุรีและตราดโซนนี้นะครับที่ฝนเยอะนะครับในเดือนนี้เดือนสิงหาคมนะครับ ส่วนข้างในเข้าไปก็ฝนลดหลั่นลงไปในส่วนของภาคใต้นะครับ ภาคใต้ในส่วนของฝนก็จะเยอะแถวนี้นะครับทางด้านฝั่งตะวันตก ก็คือระนองพังงากระบี่ภูเก็ตโซนนี้นะครับฝั่งนี้นะครับฝนจะเยอะนะครับ ในขณะเดียวกันฝั่งที่ฝนน้อยแทบจะเรียกว่าแล้งก็คือในส่วนของฝั่งตะวันออกหรือว่าฝั่งอ่าวไทยนะครับ ฝนก็จะน้อยนะครับนี่คือการคาดการณ์ในส่วนของ ช่วงเดือน สิงหาคมนะครับเดือนนี้ซึ่งก็จะเห็นผลตั้งแต่ต้นเดือนนะครับค่อนข้างจะตรงพอสมควรครับ ตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงตั้งแต่วันที่1จนวันนี้ประมาณวันที่6เนี่ย ฝนตกต่อเนื่องนะครับโซนนี้นะครับโซนอีสานตอนบนนะครับแล้วก็ภาคเหนือตอนบนฝนตกต่อเนื่องยังไม่หยุดนะครับ ในขณะที่โซนใกล้เข้าไปนะครับฝนยัง ค่อนข้างจะน้อยนะครับเรียกว่าแล้งเลยทีเดียวนะครับ เช่นเดียวกันกับในส่วนของภาคใต้และภาคตะวันออกนะครับนี่คือข้อมูลเดือนสิงหาคมนะครับแนวโน้มตามการคาดการณ์ของ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูเดือนต่อไปเดือนกันยายนนะครับท่านผู้ชมก็คือเดือนหน้าฝนจะเยอะค่อนข้างจะครอบคลุมเกือบทั้งประเทศแล้วนะครับ ก็ฝนจะมากที่สุดในช่วงเดือนกันยายนนะครับทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะโซนนี้ ส่วนภาคตะวันออกกับภาคใต้ฝั่ง ตะวันตกหรือว่าฝั่งอันดามันเนี่ยฝนค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้น ถ้าเดือนสิงหาคมยังไม่ได้ฝนยังไม่มีฝนตกเท่าที่ควรในบางพื้นที่นะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นในช่วงเดือนกันยายนฝนก็จะตกมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีบางจุดที่ฝนน้อยนะครับในช่วงเดือนกันยาแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยหรือว่าฝั่งตะวันออกเนี่ยฝนก็ยังน้อยนะครับโซนนี้แล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะครับ ภาพรวมก็ยังน้อยแต่ถ้าดูภาพรวมทั่วประเทศนะครับ ถ้าดูภาพรวมทั่วประเทศเมื่อเปรียบเทียบในส่วนของ ภาค ในส่วนของเดือน สิงหาคมกับเดือนกันยายนเนี่ยจะเห็นว่านี่นะครับเดือนสิงหาคม เดือนกันยายนนี้ ฝนค่อนข้างจะ เยอะกว่านะครับ เมื่อเปรียบเทียบระหว่าง2เดือนเพราะฉะนั้นฝนจะมากที่สุดในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ทีนี้ไปดูจำนวนวันที่ฝนตกนะครับตรงนี้จะเป็นข้อมูลจำนวนวันที่ฝนตกที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้จัดทำข้อมูลไว้นะครับ เดือนนี้มาดูข้อมูลของเดือนกันยาขออภัยนะครับเดือนสิงหาคมนะครับเดือนนี้นะครับ สำหรับเดือนสิงหาคมนะครับก็ ประเทศไทยภาคเหนือนะครับจะมีจำนวนวันที่ฝนตกประมาณ 20-23 วันนะครับ จาก 31 วันนี่นะครับจะมีฝนตก 20-23 วันนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ โดยมีจำนวนปริมาณฝนสะสมทั่วทั้งภาคประมาณ 200-250 มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของภาคเหนือความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 80-85% นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับในส่วนของภาคเหนือในเดือนสิงหาคมนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จำนวน ปริมาณคาดการณ์ฝนสะสมนะครับเยอะกว่าภาคเหนือนะครับเล็กน้อยก็คือปริมาณฝนสะสมอยู่ที่ 250ถึง300มิลลิเมตรนะครับ250ถึง300มิลลิเมตร แล้วก็ จำนวนวันฝนที่ตกเนี่ยอยู่ที่ 18ถึง21 วันนะครับน้อยกว่าภาคเหนือนะครับแต่ว่าฝนสะสมเยอะกว่า แต่จำนวนวันฝนที่คาดว่าจะตกน้อยกว่าก็แสดงว่าฝนน่าจะตกหนักกว่าในส่วนของภาคเหนือนะครับ ภาคอีสานนะครับความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 80-85% นะครับนี่คือในส่วนของ ภาคอีสานภาคกลางนะครับภาคกลาง ปริมาณฝนสะสมน้อยกว่าภาคเหนือกับภาคอีสานค่อนข้างจะเยอะนะครับ อยู่ที่ 140ถึง180มิลลิเมตรนะครับ จำนวนวันฝนที่จะตกอยู่ที่ 17ถึง20 วันนะครับ แล้วก็ความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 75ถึง 80% นะครับในส่วนของภาค กลางนะครับฝนน้อยนะครับ ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกถ้าเทียบกับภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางฝนเยอะที่สุดนะครับก็คือ ปริมาณฝนเฉลี่ยคาดว่าอยู่ที่230ถึง280นะครับ ยังน้อยกว่าภาคอีสานอยู่นะครับขออภัยนะครับยังน้อยกว่าภาคอีสานในส่วนภาคตะวันออก 230ถึง280มิลลิเมตรนะครับปริมาณฝนสะสมทั้งเดือนนะครับแล้วก็จำนวนวันที่คาดว่าฝนจะตกอยู่ที่17ถึง20วันนะครับในส่วนของภาค ตะวันออกนะครับ แล้วก็ในส่วนของความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 85-90% นะครับนี่คือในส่วนของภาค ตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนเยอะสุดนะครับ จำนวนปริมาณฝนสะสมอยู่ที่ 350ถึง400มิลลิเมตรนะครับถือว่าเยอะนะครับแล้วก็จำนวนวันฝนที่จะตกอยู่ที่ 19ถึง22 วันนะครับจาก 31 วันของเดือนสิงหาคมนะครับความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 85-90% นะครับ ซึ่งตรงข้ามกับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับหรือว่าภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ จำนวนวันฝน จำนวนปริมาณฝนสะสมตามการคาดการณ์นะครับอยู่ที่100ถึง130มิลลิเมตรนะครับน้อยที่สุดในประเทศนะครับแล้วก็ ฝนตกอยู่ที่14ถึง17 วันนะครับใน31 วันแล้วก็ความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 70ถึง75% นะครับ นี่คือในส่วนของข้อมูลเดือนสิงหาคมนะครับก็คือเดือนนี้นะครับจะเห็นว่าภาคเหนือกับภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนเยอะนะครับรวมทั้งภาคตะวันออกด้วยส่วนภาคที่น้อยคือภาคกลางแล้วก็ ภาคใต้ขออภัยนะภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะฝนเยอะส่วนภาคที่น้อยก็คือภาคกลางกับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ แล้วก็มาดูข้อมูลเดือน กันยายนนะครับท่านผู้ชมเดือนกันยายนเนี่ยข้อมูลภาพรวมนะครับก็ ภาคเหนือนะครับ ปริมาณฝน คาดการณ์อยู่ที่190ถึง230มิลลิเมตรนะครับ 190ถึง230มิลลิเมตรจำนวนฝนตกอยู่ที่ 17ถึง20 วันนะครับความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 80ถึง85% นะครับนี่คือภาคเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จำนวน ปริมาณฝนสะสมนะครับอยู่ที่ 220ถึง270มิลลิเมตรนะครับ จำนวนวันฝนที่ตกอยู่ที่ 17ถึง20 วันนะครับแล้วก็ความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 80ถึง85% นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ภาคกลางนะครับ จำนวนฝนเริ่มเพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนของภาคกลางนะครับ ปริมาณฝนสะสมคาดการณ์นะครับอยู่ที่ 210ถึง260มิลลิเมตรนะครับแล้วก็จำนวนวันฝนที่ตก จากเดือนกันยายน 30 วันเนี่ยอยู่ที่ 18ถึง21 วันนะครับความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 80ถึง85% นะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคใต้ขออภัยนะภาคตะวันออกนะครับ ฝนเยอะนะครับภาคตะวันออกฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับในช่วงเดือนกันยาปริมาณฝนสะสมนะครับประมาณ 330ถึง380มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จำนวนวันที่คาดว่าฝนจะตกอยู่ที่ 19ถึง22 วันนะครับ ความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 85ถึง90% นะครับนี่คือในส่วนของ ภาคตะวันออกนะครับ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ฝนโอ้โหเยอะนะครับฝนเยอะนะครับเยอะที่สุดนะครับ เยอะมากกว่าทุกเดือนด้วยนะครับปริมาณฝนสะสมนะครับอยู่ที่ 400ถึง450มิลลิเมตรนะครับถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็จำนวนวันฝนตกอยู่ที่ 21ถึง24 วันนะครับ ความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 85ถึง90% นะครับแล้วก็ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นภาคที่ฝนน้อยที่สุดในช่วงหน้าฝนปีนี้นะครับ ปริมาณฝนสะสมคาดการเดือนกันยายนอยู่ที่ 130ถึง170มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จำนวนวันที่คาดว่าจะมีฝนอยู่ที่ 15ถึง18 วัน ความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 70ถึง75% นะครับ นี่คือข้อมูลคาดการณ์จำนวนวันที่จะมีฝนในช่วงเดือนสิงหาคม และก็เดือนกันยายนนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็จะเห็นนะว่า หลาย ๆ พื้นที่นะครับในช่วงเดือน สิงหาเนี่ยฝนจะเยอะนะครับ โดยเฉพาะโซนอีสานกับโซนเหนือ พอช่วงเดือนกันยายนฝนจะเริ่มกระจายตัวได้ดีขึ้นนะครับ ครอบคลุมหลาย ๆ พื้นที่ แต่ว่าภาคเหนือกับภาคอีสานฝนก็จะเริ่มลดลง แต่ว่าก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับ แล้วก็เมื่อดูในส่วนของวันจำนวนวันฝนตกเนี่ย ในช่วงเดือนสิงหาคมเดือนนี้เนี่ยภาคกลางฝนจะน้อยนะภาคกลางกับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ แล้วก็พอเดือนกันยายนเนี่ยภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนก็ยังน้อยอยู่นะแต่ว่าภาพรวมของฝนในภาคกลางเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะ ได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศในช่วงนี้นะครับขอบคุณครับ